สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับยามเย็นของวันอังคารที่ 4 สิงหาคมนะครับ ขณะนี้เวลา 17:55 น.กับรายการรถดีๆ มีมาเรื่อยๆ รายการที่จะรวบรวมข่าวสารในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace ครับ วันนี้มากลับมาพบกับรถออฟโรดหรูหราสายลุยนะครับ ปัจจุบันก็ยัง หรูหราเป็นที่ ต้องการของ ใครหลายๆคนอยู่นะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่สายออฟโรดนะครับ รถคันนี้ถือว่ามีความพร้อมสำหรับการลุยมากทีเดียว เพราะมันเป็นออฟโรด เกรดพรีเมียมนะครับ อุปกรณ์อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งช่วงล่างอะไรเนี่ยมันคือแบบตัวท็อปสุดของยุคนั้นแล้วนะครับ คันนี้เราเรียกว่า Isuzu Trooper ครับผม Trooper คันนี้มีอะไรดีเดี๋ยวลองไปชมกันนะครับเดี๋ยวดูรูปกันก่อนนะ คันนี้เขาแต่งมาจัดส่งมากำลังดีนะ ผมว่าเนี่ยพร้อมใช้เลยครับ ขับออกไปเนี่ยหล่อเลยอะหล่อเลย ทำดูดีเลยครับ ไม่รู้ใครเนี่ย เสียดายเหมือนกันนะ โอ้โห มีสเกิร์ตข้างอะไร คือมันดูสภาพมันยังดีจังเลยอะ คือ จ่ายเงินออกมาขับเลยอะหล่อ เดี๋ยวไปดู รายละเอียดหน่อย ครับผมนี่เขาลงว่าขายครับ พร้อมลุยทุกสถานการณ์เอาเปิดราคามาถูกมากเลยนะ รุ่นนี้มันก็ราคาลงมาประมาณนี้อยู่แล้ว แต่โดยส่วนใหญ่มันจะสูงกว่านี้อีกนิดนึงนะ มันประมาณ 140,000 150,000นะครับ แล้วก็ บางคันมันไม่ได้ดูหล่อหล่ออย่างคันนี้นะ คันนี้จัดทรงมาดีนะครับ 115,000 บาทครับ เพิ่งโพสต์ลงมาเมื่อ 1 วันที่แล้วนี่เองนะครับ รถอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ รถอยู่ในกรุงเทพมหานครรายละเอียดคร่าวๆก็มีนี่ เขาบอกว่ายังวิ่ง 170 บวกอยู่เลย โอ้โห รถแบบนี้คุณอัด 170 เลยนะ Isuzu Trooper ครับ คันนี้ปี 95 ครับ เครื่อง 1UZ VVTi 280 แรงม้านะครับ แจ้งลงเล่มแล้วด้วยครับ ก็ ยัดซะขนาด 1UZ ก็ ครับ แรงเหลือเฟือครับ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดครับ เป็นเกียร์ขั้นบันไดครับหล่อๆเลยครับ เปลี่ยนนุ่มๆครับ Regulate 1ตัวท่อ 3 นิ้ว เสียงดังโหดๆ กล้าโชว์ขนาดนี้ผมว่าเขาคงแต่งมาเอาเรื่องจริงนะกับ 115,000 บาทเนี่ย มาผมคิดว่าผมตัดสินใจไม่ผิดนะที่คัดเลือกรถคันนี้มา นำเสนอนะ แจ้งข่าวกับ พวกคุณนะครับเนาะดูแล้ว ผมว่าไม่เลวเลยแหละ เข้าขั้นดีเลยนะครับ แอร์โคตรหนาว โช้คแต่ง 4 ต้น ภาษี 62 สีสวย 80% ใสๆ ข้างหลังเก็บของได้เยอะ พร้อมใช้เท่ๆ ขับไปไหนดูดีไม่อายใคร ใช่ครับ มันดูภูมิฐานนะครับคันนี้นะ ผมว่าไม่เลวเลยอ่ะ ถ้ามีงบประมาณเนี่ยถูกมากนะ 115,000 บาทนะครับ ก็สนใจเนี่ย ผมแนะนำนะครับ คันนี้ดูดีเลยนะฮะ ก็อยากให้ไปติดตามติดต่อกับทาง เจ้าของรถเอานะครับ ว่าชอบนะสนใจนะ ก็อยากให้ท่านได้ครอบครองรถดีๆนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามช่องของเราด้วยนะครับผม เราลงคลิปสดๆใหม่ๆเป็นประจำทุกวันครับมีเราเดี๋ยวจะโพสต์ไว้ให้ข้างล่างนะครับลิงก์นะครับนะมีทั้งช่องของเราแล้วก็ช่องอื่นๆอีกนะครับอีกหลายช่องครับซึ่งเราลงคลิปสดๆใหม่ๆเป็นประจำทุกวันที่เราเจอนะครับเราลงคลิปแต่ละช่องเนี่ยไม่ซ้ำกันนะครับผมท่านกดติดตามไว้ได้ทุกช่องเลยครับนะฮะและสุดท้ายก็ฝากช่องน้องใหม่ด้วยครับ เรามีคอนเทนต์น่าสนใจหลายอันนะฮะ20 อันดับรถหรูคู่บารมี 20 อันดับรถซิ่งรถแต่งรถออฟโรดมีครบหมดเลยนะครับ แยกประเภทไว้ให้ท่าน นะแล้วก็ฝากติดตามช่องใหม่ด้วยครับช่องส่องหวยครับนะฮะสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคอยากจะเปลี่ยนชีวิตเป็นเศรษฐีในพริบตานะครับเรารวบรวมสถิติการออกรางวัลสลากกินแบ่งประเทศไทยนะครับแล้วก็นำเสนอบทความบทวิเคราะห์จากสื่อดังๆสื่อใหญ่ๆแล้วก็ สำนัก ใบหวยอาจารย์ทั้งหลายที่ มีชื่อเสียงในวงการ บอกเลขเด็ดเนี่ยนะครับเราก็จะนำบทความมานำเสนอคัดกรองเฉพาะสำนักดังๆนะครับมาให้ท่านเป็นทางเลือกเผื่อท่านไม่มีเวลาว่างท่านก็อ้าวโอเคท่านชอบนะไกด์ไลน์มาเลขนี้อ้าวเล่นเลยฟุกเป็นเศรษฐีในพริบตานะครับก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับช่องส่องหวยครับผมสวัสดีครับ